คันทรีเลควิวรีสอร์ทนะคะ ขอแนะนำให้หน่อยค่ะ อันนี้เราเข้ามาในห้องพักแล้วนะคะ
แถมตุ๊กตาฟรีหนึ่งตัวด้วยนะคะ
อะไรคะเนี่ย
ตาฉันเอง
ตุ๊กตาหนูเองค่ะ ประมาณนี้นะคะห้องพัก
ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงมีสองเตียงให้กับทางผู้ชมเรียนดี
ตรงนี้มันจะแข็งแข็งเส้นขอบเขาจะเอาผ้าปูใหญ่ๆมาปู
ค่ะ ค่ะ เรามาถึงตอนค่ำแล้วนะคะ
ตรงนี้เป็นห้องน้ำสิ่งที่คลีนที่สุดคือมีอ่างอาบน้ำด้วย
มี อ่างอาบน้ำเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ไปดูกันเถอะ
ขอดูตัวนี้ก่อนมีตู้เย็นให้นะคะ น้ำ2 ขวด กาแฟเล็กๆนะคะ กว้างอยู่ค่ะ
ตอนนี้มีคนอาบน้ำอยู่
โอ้เหมียวน้อยอาบน้ำค่ะ โอเคนะคะ
วางที่ไว้ตรงนี้ให้อยากซัก
โอ้ย เอ้ย
พี่จะมาแนะนำตัวใหม่ไม่รู้ก็คือ
สมาชิก